แฟรงค์
ท่านหญิงเพชรมาแล้ว
อุ้ย
เจ้ามัวได้ทำอะไรอยู่
หญิงเพชร ใช่หญิงเพชรตัวจริงไหมครับท่าน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่จริงๆนะครับ
ใช่ เจ้าไม่เห็นหรือ
หญิงเพชรครับ ผมขอกอดหน่อยได้ไหมครับท่าน
อืม
ผมคิดถึงท่านมากเลยครับ หญิงเพชรครับผมดีใจมากๆเลยนะครับที่ท่านหายไปนานมาก แล้ววันนี้ท่านก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วที่ผ่านมานี่ท่านไปไหนมาครับ
เราอยู่ในถ้ำ
ถ้ำ ท่านอยู่ในถ้ำใช่ไหมครับแล้วทำไมท่านไม่ออกมาเลยครับ
เราออกมาไม่ได้
ทำไมครับท่าน
ท่านปู่ไม่ให้เราออกมา
อ๋อท่านรู้ไหมครับว่าที่ผ่านมานี่คือผมรู้สึกแบบ แย่มากๆเลยนะครับเหมือนแบบว่าผมรู้สึกดูแลท่านไม่ดีเลยครับ
มันคงเป็น วิบากกรรมของเจ้า
ครับท่าน บางผมก็อาจจะคิดว่าที่ผมรู้จักกับหญิงเพชรเนี่ยคือ บางคนก็คิดว่าผมเนี่ยจะมาเอาสมบัติมาจากท่านหรือเปล่าจริงๆผมไม่เคยคิดแบบนี้เลยนะครับ
เราก็ไม่ได้คิดว่าแฟรงค์เป็นคนแบบนั้น
ขอบคุณมากครับหญิงเพชร ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอากันทุกๆคนทุกท่านกันเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister Frank นะทุกคน ก็วันนี้ก็สมกันรอคอยจริงๆนะครับ ทุกคนครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับผม คือรอบที่แล้วเนี่ย ผมมาหาท่านชายเนี่ยท่านชายพูดกับผมว่า ถ้าผมมาอีกครั้งหนึ่ง ผมจะได้เจอกับหญิงเพชรเพราะว่าท่านชายพูดกับผมว่าท่านมีสัจจะแล้วก็ท่านเขาเรียกว่าอะไรประเดิมด้วยชีวิตตัวเองเลยนะครับ ในเมื่อท่านชายพี่ชายของหญิงเพชรพูดมาแบบนี้แล้ว ผมเองก็รู้สึกเขาเรียกว่าอะไรนะดีใจมากๆเลยนะสมกันรอคอยจริงๆนะครับแต่ แต่นะทุกคนแต่ก็ไม่รู้ว่า จะเป็นจริงอย่างที่ ท่านชายพูดหรือเปล่าว่าผมจะได้เจอหญิงเพชรนะครับก็ผมดีใจมากๆเลยนะ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะ จนถึงวันนี้นะครับวันนี้วันจันทร์ที่เท่าไหร่วันนี้วันจันทร์ที่สิบเหรอ ประมาณนี้นะครับทุกคน ผมดีใจมากๆนะไม่รู้ว่าจะได้เจอหรือเปล่าก็ทุกคนนะ วันนี้ผมเดินทางกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าใช่มันน่าจะถึงเวลาแล้วนะครับที่ผมจะต้องได้เจอหญิงเพชรนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมออกตามหาเนี่ย มันคือแผนการของท่านปู่นะครับผม โอเคทุกคน วันนี้ก็ผมเดินทางมาคนเดียวนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเมื่อคืนเนี่ยผมนอนไม่หลับทั้งคืนเลยนะผมตื่นเต้นนะครับ ก็เลยวันนี้เนี่ยมาเช้าเลยนะ มาถึงประมาณเจ็ดโมงหน่อยๆนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปหากันเลยนะครับ ว่าจะเจอท่านชายหรือเปล่าหรือว่าจะเจอหญิงเพชรหรือเปล่านะ จะเป็นวันที่ดีของผมหรือเปล่าหรือว่าเป็นการ สมการรอคอยของ พี พี เอฟ ซี หรือเปล่าที่รอให้หญิงเพชรกลับมานะทุกคน โอเค คลิปนี้ผมหวังว่า พี พี เอฟ ซี น่าจะ happy ไปกับผมนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค ทุกคนพร้อมแล้วผมจะออกเดินทางไปพร้อมกับพี่ๆเลยครับไป ก็ไม่รู้นะครับพี่ๆหรือว่า พี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เป็นการรอคอยของผม ซึ่งเนิ่นนานมากมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็มาแต่เช้าเลยนะ แล้วก็น้ำก็เย็นมากๆเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จริงๆ ผมอยากจะเดินทางมาสักเขาเรียกว่าอะไรนะสองคนนะ ทุกคน แต่น้องๆไม่อยู่บ้านครับ เพราะว่าช่วงนี้น้องใกล้สอบกันแล้ว ก็เลยไม่อยากพาน้องมานะครับ แล้วก็น้องดอกไม้ผมก็ไม่อยากพาเข้าป่าด้วยนะครับ ช่วงนี้ แล้วก็น้ำก็สวยมากเลยนะ วันนี้นะ ขออนุญาตพี่ๆจริงๆนะ วันนี้ใส่กางเกงขาสั้นมานะครับ เนื่องจากว่าใส่กางเกงขายาวแล้วมันเดินลำบากนะครับ ก็เลยใส่กางเกงขาสั้นรองเท้าแตะมาแล้ว ต้องขอโทษขออภัยในการแต่งตัวของผมจริงๆนะครับวันนี้ อีกอย่างผมก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะ ตื่นเต้นพอๆกับ พี พี เอฟ ซี เลยที่รอหญิงเพชรมาเนิ่นนานนะครับ ต่อไปผมก็จะได้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ต้องเคร่งเครียดแล้วนะครับ เชื่อว่า พี พี เอฟ ซี หลายคนน่าจะรอติดตามหญิงเพชรแบบผม แล้วก็อยากให้ผมเนี่ยออกตามหาหญิงเพชร แล้ววันนี้เนี่ยเป็นวันที่สิ้นสุดการรอคอยจริงๆนะพี่ๆ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ นะครับ แต่ว่าผมว่าท่านชายหรือว่าพี่ชายของท่านหญิงเพชรคงไม่ใช่เป็นคนที่พูดจาพล่อยนะครับ ผมเชื่อว่าท่านเนี่ยต้องมีสัจจะนะ สถานที่แรกที่ผมมาเจอหญิงเพชรนะครับ แล้วก็สถานที่ผมจะไปเนี่ย ก็คือสถานที่ที่หญิงเพชรพาผมแอบลอบเข้าไปนะครับ เป็นสถานที่ของท่านปู่ท่านเองนะ นี่เลยครั้งแรกเลยนะครับ เช้ามากทุกคนแล้วก็หนาวมากเลยนะครับ ผมบอกให้วันนี้ วันนี้ก็ผมต้องขออนุญาตท่านปู่หรือว่าพี่ชายท่านเข้าไปนะครับผม วันนี้เราจะได้รู้ความจริงกันสักทีครับ เราจะได้คุยกับหญิงเพชรสักทีพี่ๆ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เยอะๆนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้เยอะๆนะครับ ผมก็จะถ่ายหญิงเพชรบ่อยๆนะ ถ้ามีโอกาสได้เจอนะฮะ หรือว่าไม่มีโอกาสก็ต้องลุ้นไปพร้อมกันเลยนะ ใกล้จะถึงสถานที่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะขออนุญาตงดใช้เสียงนะครับ ทุกคน ทุกคนทุกคนครับ เสื้อผ้าของผม รอบที่แล้วที่ผมมาผูกเปนอน ผมลืมเอากลับไปนะ เสื้อผ้า ว่าแล้วผมลืมเอาอะไรกลับบ้าน แล้ววันนี้ผมเจอท่านชายด้วยนะครับ อยู่ตรงหน้าผมเลย เป็นวันที่ผมตื่นเต้นสุดๆเลยนะครับ เหมือนแบบว่า จะจะขึ้นโชว์คอนเสิร์ตยังไงไม่รู้ตื่นเต้นมากๆเลย
มาแล้วหรือ เจ้าก็เป็นคนลงดีนี่ เจ้ามานั่งคุยกับข้านี่เถิด
ได้ครับท่านชาย สักครู่หนึ่งนะครับท่าน ท่านชายครับ วันนี้ผม ขอโทษขออภัยท่านจริงนะที่ผมแต่งตัวไม่ค่อยเรียบร้อยสักเท่าไหร่นะครับท่าน
ไม่เป็นไรเจ้ามานั่งนี่เถิด
ท่านชายครับ สวัสดีครับ
อืม
ก็ท่านชายครับ ท่านมานั่งนานหรือยังครับท่าน
ข้ามานั่งตั้งแต่เช้าแล้ว
ท่านรู้ใช่ไหมครับว่าวันนี้เป็นวันอะไร
ข้ารู้ข้าพูดยังไงต้องมีสัจจะ
ครับท่าน
วันนี้เจ้าจะได้พบตัวท่านหญิงเพชรอย่างแน่นอน
ครับท่าน
อืม
และตอนนี้หญิงเพชรไปอยู่ไหน
เจ้าไม่ต้องใจร้อน เดี๋ยวเจ้าจะได้พบอย่างแน่นอน
ครับท่าน ผมเข้าใจครับ ผมขอบคุณท่านชายนะ ที่ท่านชายเนี่ยยอมมีสัจจะนะครับ ท่านชายมีสัจจะแล้วก็เป็นคนรักษาสัจจะไว้ ผมก็เป็นคนมีสัจจะนะครับ ท่านชาย
อืม
วันนี้ผมก็เลยแบบต้องมาตามหา แล้วท่านชายพูดกับผมไว้ว่า ถ้าผมมาคราวนี้ผมจะต้องได้เจอหญิงเพชร
เจ้าไม่ต้องห่วง เจ้าได้เจออย่างแน่นอน
ขอบคุณครับท่านชาย
และเจ้าไม่ต้องรีบร้อน
ได้ครับ งั้นผมขออนุญาตทำตัวสบายๆนะท่านชาย วันนี้ผม
ตามตามใจเจ้า
ผมตื่นเต้นมากเลยครับท่าน ขออนุญาตนะครับ ท่านชายครับ ผมขออนุญาตล้างหน้าได้ไหมครับ
เชิญได้เถิด
ทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตล้างหน้าก่อนนะครับ รู้สึกว่าน้ำเนี่ยจะเย็นฉ่ำเลยนะ ผมชอบมากเลยนะทุกคน นี่ให้เห็นท่านชายด้วยนะครับอ๋อท่านชายครับสดชื่นมากเลยครับท่าน
อืม
แล้วช่วงนี้ท่านฤาษีได้มาหาท่านบ้างหรือเปล่าครับ
ทั้งสี่ก็บังบ้างแต่วันพระใหญ่
ครับท่าน
มาหน้าเคียงข้างสองข้า
ครับ
แต่ท่านฤาษีก็ไม่ค่อยว่างยิ่งนัก
ท่านชายครับ ครั้งที่แล้วเนี่ย ผมได้มาผูกเปนอนตรงนี้ครับอยู่ๆท่านก็โผล่มาผมก็ตกใจมากเลยครับ
ข้าก็ต้องใจเช่นกันข้าไม่นึกว่าเป็นเจ้า
ครับท่าน แล้วตอนไหนล่ะครับ ที่ผมจะได้เจอหญิงเพชรอะครับท่าน
ก็สักพักนี้แหละเจ้าก็จะได้พบตัวท่านหญิงเพชรอย่างแน่นอน
ขอบคุณมากครับท่าน
ตอนนี้ท่านหญิงเพชรกำลังนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่
อ๋อ ตอนนี้หญิงเพชรกำลังบำเพ็ญเพียรอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวก็มาแล้วใช่ไหมครับท่าน
อืม
ขอบคุณท่านมากเลยครับที่เมตตาผม เพราะว่าหญิงเพชรเนี่ยหายไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวา จนถึงวันนี้วันที่ สิบเอ็ด กุมภาแล้วครับท่าน สิบ สิบเอ็ด กุมภาแล้วนะครับ วันนี้วันที่ สิบ หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะ เพราะว่า
ใช่วันนี้วันที่สิบ
ผมตื่นเต้นมากเลยครับท่าน ที่ผมจะได้เจอหญิงเพชรอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวเจ้าก็จะได้พบเจอแล้วข้าก็จะไม่ยุ่งกับพวกเจ้าอีกต่อไป
แล้วท่านจะไม่ยุ่งกับพวกเราเลยเหรอครับ
ใช่
ไม่เป็นไรครับท่าน ท่านมายุ่งได้มาตักเตือนผมได้เหมือนเดิมเลยครับ
อืม
แล้วว่างๆผมจะมาทำมาม่าต้มให้ท่านเนี่ยทานนะครับผม
งั้นก็ดีข้าชอบ
ขอบคุณท่านครับ ทุกคนครับเป็นวันที่ผมเนี่ยรอคอยสิ้นสุดแล้วนะครับแต่ตอนนี้ ท่านชายบอกว่าหญิงเพชรเนี่ยกำลังเขาเรียกว่าอะไรอะ ผมจะพูดว่าอะไรนะทุกคนอ๋อบำเพ็ญเพียรอยู่นะครับ ผมเดินทางทีไรก็ต้องมีกระเป๋าคู่ใจตลอดเลยนะ
เดี๋ยวท่านหญิงเพชรก็จะมาแล้ว
อะไรนะครับท่าน
เดี๋ยวท่านหญิงเพชรก็จะมาแล้ว
ครับท่านครับ
ตรงกับการรอคอยของเจ้า
ใช่ครับสมกันรอคอยผมจริงๆครับท่าน
อืม
ไม่ใช่แค่ผมนะครับ พี เอฟ ซี ด้วยครับ ผมขอบคุณนะครับที่ท่านเนี่ยอารมณ์เย็นแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่ท่านอารมณ์ร้อนนี่ก็คือท่านก็ลองใจผมเหมือนกันใช่ไหมครับ
ก็ประมาณนั้นแหละเจ้าพูด มา
ครับท่านผมเข้าใจท่านครับ ทุกคนก็ผมชอบมากเลยนะบรรยากาศที่เนี่ย คือมันสดชื่นดีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูลำธารนะที่ไหลแบบ สวยมากนะทุกคนนี่ แล้วก็น้ำนี่เย็นสดชื่นมากเลยนะครับ ก่อนที่รอหญิงเพชรเนี่ยผมจะให้พี่ๆดูนะ นี่
แฟง แฟง
ท่านหญิงเพชรมาแล้ว
อุ้ย
เจ้ามัวได้ทำอะไรอยู่
หญิงเพชร ใช่หญิงเพชรตัวจริงไหมครับท่าน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่จริงๆนะครับ
ใช่ เจ้าไม่เห็นหรือ
หญิงเพชรครับ ผมขอกอดหน่อยได้ไหมครับท่าน
อืม
ผมคิดถึงท่านมากเลยครับ
ตัวมันกันเราใครพวกเจ้าจริงๆ อืม
เจ้าคิดถึงเราขนาดนั้นเชียวหรือ
ใช่ครับท่านครับขอบคุณมากนะครับ
ข้าดีใจด้วยที่พวกเจ้าได้เจอกันอีกครั้ง
ครับคือที่ผ่านมาเนี่ยคือผมเนี่ย ทรมานมากเลยครับท่านแล้วก็ พี เอฟ ซี ก็อยากเห็นหญิงเพชรมากหญิงเพชรครับเป็นไงบ้างครับท่านท่านสบายดีหรือเปล่าครับ
เราสบายดี
เจ้ายกมือทำไมเจ้าคุยนำพวกก็ดีเถิด
ไม่เป็นไรครับท่านเพราะว่าผมก็เกรงใจท่านผมขอผมขอโทษท่านจริงๆนะเมื่อกี้ที่ผมเดินเข้ามาก่อนหญิงเพชรนี่คือ มันมาจากความรู้สึกผมครับ
ไม่เป็นไรเรื่องของพวกเจ้าสองคน ข้าไม่สามารถยุ่งได้
หญิงเพชรครับผมดีใจมากๆเลยนะครับที่ท่านหายไปนานมาก แล้ววันนี้ท่านก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วที่ผ่านมานี่ท่านไปไหนมาครับ
เราอยู่ในถ้ำ
ท่าน ท่านอยู่ในถ้ำใช่ไหมครับและทำไมท่านไม่ออกมาเลยครับ
เราออกมาไม่ได้
ทำไมครับท่าน
ท่านปู่ไม่ให้เราออกมา
อ๋อท่านรู้ไหมครับว่าที่ผ่านมานี่คือผมรู้สึกแบบ แย่มากๆเลยนะครับเหมือนแบบว่าผมรู้สึกดูแลท่านไม่ดีเลยครับ
มันคงเป็น วิบากกรรมของเจ้า
ครับท่าน บางผมก็อาจจะคิดว่าที่ผมรู้จักกับหญิงเพชรเนี่ยคือ บางคนก็คิดว่าผมเนี่ยจะมาเอาสมบัติมาจากท่านหรือเปล่าจริงๆผมไม่เคยคิดแบบนี้เลยนะครับ
เราก็ไม่ได้คิดว่าแฟรงค์เป็นคนแบบนั้น
ขอบคุณมากครับหญิงเพชรเสื้อท่านสวยมากเลยนะครับ เสื้อตัวนี้ผมจำได้ที่ เอฟ ซี ซื้อใช่ไหมครับ
ใช่
ทุกคนเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่พี่ เอฟ ซี ซื้อให้หญิงเพชรนะครับ หญิงเพชรครับ หญิงเพชรรู้ไหมครับว่าผมมีเรื่องเซอร์ไพรส์หญิงเพชรด้วย
เรื่องอะไรด้วย
ผมเปิดช่อง YouTube ให้หญิงเพชรด้วยนะครับ เผื่อว่าหญิงเพชรอยากจะทำอะไรเป็นสไตล์ตัวเองอะครับ
อืม
ช่อง YouTube คืออะไรกันหรือ
ช่อง
ข้าไม่เห็นเข้าใจเลย
ช่อง YouTube ก็เหมือนช่องของผมอะครับท่าน
อืม แล้วนั่นคืออะไรที่เจ้าตั้งอยู่
อันนี้มันคือกล้องครับท่าน หญิงเพชรครับดีใจไหมครับที่ท่านเจอผม
เราดีใจ
เหมือนหญิงเพชรไม่ดีใจอะไรเลยนะครับ
เราดีใจแค่เราทำตัวไม่ถูก
ครับท่านขอบคุณมากครับ
เรามีหลายความรู้สึก เราไม่รู้จะแสดงออกอย่างไร
แล้วนี่หญิงเพชรบำเพ็ญเพียรสำเร็จหรือยังครับ สำเร็จแล้วท่านก็เหมือนมนุษย์ทั่วไปเลย อ๋อใช่ไหมครับท่านชาย
ใช่
ครั้งที่แล้วเราแอบออกมาหาเจ้า
ครั้งที่แล้วท่านแอบออกมาหาผมผมไม่รู้เรื่องผมเพลียมาก
ตรงนี้
ใช่ครับ กับการตามหาหญิงเพชรนะครับ เชื่อไหมครับว่าผมต้องแบบลำบากมากเลย อาศัยคนนู้นคนนี้ อาศัยอาจารย์เก่งๆ เขาก็ตามหาหญิงเพชรไม่เจอครับ เขาก็บอกหญิงเพชรถูกจับตัวไป แต่จริงๆทุกอย่างมันคืออะไรครับท่าน
คือวิบากกรรม
มันคือวิบากกรรม แล้วก็อีกอย่างมันคือแผนของท่านปู่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
อย่าไปเรียกว่าแผนเลย
ครับ
มันคือวิบากกรรมที่เราต้องผ่านกันไป
มันเป็นวิบากกรรมที่ผมต้องผ่าน ต้องเจอใช่ไหมครับ ขอบคุณท่านปู่นะครับ ที่ยอมให้หญิงเพชรได้กลับมาเจอผมอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ผมดีใจจริงๆครับหญิงเพชร คือผมพูด ผมพูดไม่ออกเลยนะทุกคน คือ <coughs> เหมือนว่าผมเนี่ยไม่ได้เจอหญิงเพชรมานานมาก และพอเวลาเจอเนี่ยคือความรู้สึกแบบเหมือนคล้ายๆเราเนี่ยแบบตื้นตันใจนะครับ แล้วก็สมกันรอคอยจริงๆนะหญิงเพชร รู้ไหมครับว่าผมเนี่ยจากที่ตัวกลมๆอ้วนๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยผอมลงมากเลยครับท่าน
เราเห็น ที่เราไม่ค่อยพูด เพราะเราตื้นตัน เราเห็นแฟรงค์พูดเราก็ดีใจแล้ว
ครับท่านขอบคุณมากครับ
เรารู้ว่าแฟรงค์เหนื่อย
เหนื่อยมากจริงๆครับท่านอดหลับอดนอนครับ แล้วก็ไปทั่วสารทิศเลยครับ วันนี้ผมดีใจที่สุดในชีวิตนะครับท่านยิ่งกว่าผมถูกหวยอีกนะครับ ขอบคุณท่านจริงๆนะครับ ที่ท่านยอมยอมกลับมาหาผมอีกครั้ง เพื่อกลับมาเจอผมอีกครั้งหนึ่งครับท่าน สมกันรอคอยจริง ๆครับ แล้วแล้วท่านได้ทานอะไรหรือยังครับท่าน
ยัง
ท่านก็ยังทานได้ปกติเหมือนเดิมทุกอย่าง
เราทานได้ปกติเหมือนเดิม เราเพิ่งออกมาเราก็ไม่รู้ว่า
ท่าน
ตอนนี้ตัวเราเป็นอย่างไร อะไรยังไง แต่แค่มีความรู้สึกว่าเราหิว
ท่านหิว
ใช่
ท่านไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันผมจะมาอีก นะครับท่าน ผมเชื่อว่าต่อต่อไปเนี่ยผมอาจจะพาท่านไปเที่ยวได้หรือเปล่าครับ ท่านชายได้ไหมครับ
ได้อย่างแน่นอน ในเมื่อท่านหญิงเพชรเป็นมนุษย์แล้ว
ขอบคุณมากครับ
ไปที่ไหนก็ได้
เราจะรอแฟรงค์อยู่ตรงนี้แหละ
ท่านจะรอผมที่นี่ใช่ไหมครับ ขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับ ผมก็รอคอยจริงๆนะทุกคน
แล้ว แล้วเราไม่มีแบบแฟรงค์แล้วเราจะทำอย่างไร
หญิงเพชรไม่มีแบบผมแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะเก็บตังค์แล้วก็ซื้อโทรศัพท์ครับ
แล้วแล้วเราใช้ของแฟรงค์ได้หรือไม่
ใช้โทรศัพท์ของผมเหรอครับ ได้ครับ ถ้า
เราจะได้ไม่ต้องเสียเงิน
ไม่ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะเก็บตังค์ครับ หญิงเพชร แล้วก็ให้หญิงเพชรเนี่ยได้ถ่ายวิดีโอให้พี่ๆเขาได้ดู เผื่อพี่ๆเขาอยากติดตามหญิงเพชรหน่อยครับ ทำสไตล์ที่หญิงเพชรชอบเลย หญิงเพชรอยากทานอะไรตอนนี้หญิงเพชรทานได้หมดเลยใช่ไหมครับ
เราอยากกินส้มตำ
หญิงเพชรก็เจอผมครั้งแรกก็ กลับมาเจอกันครั้งแรกก็หญิงเพชรก็อยากกินส้มตำเลยนะพี่ๆ ได้ครับว่างๆเดี๋ยวผมจะพาท่านไปกินนะครับผม
เดี๋ยวเราไปกินกันนะ
ได้ครับท่าน ท่านดีใจไหมครับที่ท่านได้เจอผม
เราดีใจสิ
ผมมาดีใจมากเลยนะครับ ที่เจอหญิงเพชร แล้วผมตื้นตันใจจริงๆอะครับ ท่านชายครับ ขอบคุณท่านชายจริงๆนะครับผม
ไม่เป็นไร <coughs> เจ้าเชิญกันคุยเถิด
แล้ววันนี้หญิงเพชรออกไปเที่ยวไม่ได้ใช่ไหมครับ
เรายังไปไหนไม่ได้หรอก
หญิงเพชรยังไปไหนไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค ประมาณกี่วันนะครับ
สามวัน
สามวัน ครับผม
เราถึงจะออกไปกับเจ้าได้
ได้ครับหญิงเพชร เดี๋ยวอีกสามวันเนี่ย ผมจะมาหาหญิงเพชรอีกนะครับ ขอบคุณหญิงเพชรนะครับ ที่กลับมาหาผมนะครับ
เจ้าไม่ต้องไหว้เราแล้วก็ได้
ไม่เป็นไรครับหญิงเพชร ผม ผมรู้สึกชินแบบนี้เหมือนว่าเหมือนเรากลับมารู้จักกันใหม่เลยครับ ทุกคนเคยเป็นไหมแบบว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยสนิทกันมากเลยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย เหมือนกลับมาเจอหญิงเพชรเนี่ยเหมือนท่านแบบเรียบร้อยเหมือนเดิม พูดจาเหมือนเดิม ทำให้ผมเนี่ยเกรงขามนะครับ ก็เลยแบบรู้สึก คุยกับท่านเนี่ยต้องยกมือไหว้ตลอดเลยอ่ะ
เราอยู่ที่นั่นเราไม่ได้คุยกับใครเลย
ท่านอยู่ในถ้ำท่านไม่ได้คุยใครกับใครเลยใช่ไหมครับ อยู่อยู่กับแต่ท่านปู่
ท่านปู่เราก็ไม่ได้คุย
อ๋อ
เราเลย ไม่รู้จะพูดอย่างไร
ครับ
พอนานๆเราก็จะชินไปใช่ไหม
ใช่ครับ พอนานๆไปก็จะชินครับ ก็เหมือนแบบเหมือนเรามาเจอกันใหม่เลย คือ คือแบบผมรู้สึกความรู้สึกผมนะครับ เหมือนว่า ผมเพิ่งเจอท่านเป็นครั้งแรกเลยอ่ะ ทั้งๆที่เราเคยเจอกันก่อนหน้านี้ ประจำ คำพูดคำจาท่านมันมันมันเปลี่ยนครับ เหมือนแบบสุขุมขึ้น เรียบร้อยขึ้น แล้วก็น่าเกรงขามมากๆเลยนะครับ
แต่เราอยู่ที่นั่นเราคิดถึงแฟรงค์ทุกวันเลยนะ
ผมก็คิดถึงหญิงเพชรเหมือนกันครับ หญิงเพชรรู้ไหมครับว่าไม่ใช่แค่ผมนะครับ คือพี่พี่ เอฟ ซี เนี่ยที่ดูผมอยู่เนี่ยแล้วก็ติดตามผมเนี่ย เขาเนี่ยอยากเห็นหญิงเพชรมากๆมากๆเลยนะฮะ
เราฝากขอบคุณพวกเขาด้วย
ได้ครับหญิงเพชร
และเราคิดถึงครอบครัวแฟรงค์ด้วย น้องๆ
ขอบคุณมากครับ อืม เดี๋ยวว่างๆเนี่ย ผมว่าจะพาน้องมาเที่ยว แต่ตอนนี้เนี่ย คือที่บ้านอ่ะ มีน้องน้องคนป่าหญิงเพชรจำได้ไหมครับ
เราจำได้
นั่นนะตอนนี้น้องคนป่าเขากำลังมาพักที่บ้านผมครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เขาเรียกไฟไหม้ป่าครับท่านก็เลยแบบ
อืม
น้องทาซานกับพี่ยมเนี่ยตอนนี้เขามาเขามาอาศัยที่บ้านผมอยู่นะครับ ผมว่าผมจะพาน้องมาด้วยครับ มาเที่ยวหาท่านครั้งต่อไปได้หรือเปล่าครับท่าน
ได้สิ เราคิดถึงพวกเขา
เพราะว่าน้องคนป่าก็ถามหาท่านอยู่ครับ
หรือพาเขามาอยู่กับเราตรงนี้ก็ได้
พามาอยู่ไม่ได้ครับท่าน เพราะว่าสถานที่ของท่านเนี่ย น้องๆดื้อๆซนอย่างเงี้ยคงไม่ได้ครับ มันไม่เหมาะครับท่าน เดี๋ยวว่างๆผมว่าผมจะมาทำอาหารให้ท่านชายทานด้วยนะครับ
อืม
ได้สิ
ดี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 
ครับท่าน
จะพูดมีเหตุผล อืม
ยังไงวันนี้เนี่ยผมดีใจมากที่เห็นหญิงเพชร ในเมื่อหญิงเพชรออกไปกับผมไม่ได้ เดี๋ยวผมจะมาหาท่านบ่อยๆเลยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ หญิงเพชรท่านชายสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับท่าน
อืม
เราขอกอดแฟรงค์หน่อยได้หรือไม่
ได้ครับท่าน ผมก็อยากกอดท่านเหมือนกันครับ ยินดีครับ ขออนุญาตนะครับท่านชาย
เชิญเชิญเจ้าเชิญเถิด
ขอบคุณนะครับที่กลับมาหาผมหญิงเพชร เดี๋ยวผมจะมาหาท่านทุกวันเลยนะครับ
เราก็ดีใจที่แฟรงค์ยังรอเรา
ครับ ผมรอท่านเสมอครับท่าน ขอบคุณมากนะครับ
เจ้าเดินกลับมาภายล่ะ
ได้ครับท่าน
ครั้งหน้าเจ้าลองเอามาให้ข้ากินอีก
ได้ครับท่านชาย
อืม
ขอทุกคนรับสมกันรอคอยจริงๆนะ วันนี้เหมือนว่าได้ปลดล็อกตัวเองเลยนะครับ แล้วก็หญิงเพชรกลับมาสวยเหมือนเดิมนะครับ ท่านครับ ผมขอดูใบหน้าท่านก่อนที่ผมจะเดินกลับได้ไหมครับ เพราะว่ามีพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆท่านเนี่ย อยากเห็นใบหน้าท่านอีกครั้งหนึ่งครับ นี่นะทุกคน หญิงเพชรคนเดิมของพวกเรานะครับ ยังสวยเหมือนเดิมนะ ท่านยังเหมือนเดิมทุกอย่างเลย คือหญิงเพชรครับ ท่านมีอะไรที่จะฝากบอกกับพี่ๆ เอฟ ซี หรือเปล่าครับ
เราขอบคุณพวก เจ้ามาก ที่รอเราเป็นห่วง
ครับท่าน
เราขอบคุณจริงๆ เราไม่รู้จะตอบแทนพวกเขายังไงดี
ท่านครับ ขอแบบท่านช่วยอวยพรนิดหนึ่งไหมครับ เพราะว่ามันเลยปีใหม่มาแล้ว แต่ว่าปีใหม่ไม่เจอท่านเลยครับ ท่านช่วยอวยพรพี่ๆได้ไหมครับ
ได้ได้ เราขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย ขอให้ไม่มีเรื่องร้อนใจ มีแต่สิ่งดีๆ อย่าได้เจอคนพาล
ขอบคุณท่านครับ เดี๋ยวมีโอกาสผมจะมาหาท่านเองนะครับ ผมสัญญาครับท่านชายผมขอตัวลานะครับท่าน
อืม
สวัสดีครับท่าน สวัสดีครับหญิงเพชร ทุกคนครับ <coughs> วันนี้ก็เหมือนเดิมนะ ผมดีใจที่สุดในชีวิตก็คือเจอท่านชายกับหญิงเพชร ตอนนี้หญิงเพชรก็ท่านก็จะนั่งสมาธิกับท่านชายต่อนะ หรือว่าพี่น้องเขาจะคุยกัน ผมไม่อยากจะรบกวนท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะมาหาท่านอีก ผมว่าผมจะพาน้องทาซานมานะทุกคน โอเค วันนี้จากกันด้วยภาพท่านชายกับท่านหญิงนะ ทุกคนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคน